ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านาอาทุกท่านนะกำลังสงสัยว่าไอ้นี่เป็นใครดูเหมือนคนบ้า
โย โย
มื้อนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ สีผ้ามากิน
ยัง
กุ้งเผาครับผม
เอ้ย สวัสดีครับผมตั้มครับผม
อันนี้
สวัสดีครับผมดุยครับผม
โพดดีเซลครับ
เด้ วันนี้พาทำอะไรพูด
พามากินกุ้งเผาสไตล์บิตาเลียนครับ
เอา ดูกุ้ง ตัวใหญ่ๆไซส์ปิ้งเป้งครับ วันนี้วันหยุดครับเห็นในดุยมันบอกว่าอยากกินกุ้งเผาก็เลยจัดให้ครับ
ไหนพูดลองชิมดิพูดลองชิมดิ
ดูน้ำจิ้ม
ตามด้วยผักครับผม
ผักอะไรนี่เขาเรียกผักอะไร
เขาเรียกผัก
ภาษาไอเนี่ยภาษาเมืองนอกที่เรา
เนี่ยภาษาเมืองนอก
สมัยก่อนที่เราเรียกกันเนี่ย
อมิสมอร์
เฮ้ย
มิสมอร์
เฮ้ย
มิสมอร์
เฮ้ย อะไรนะ
อมิสมอร์
อะไรวะไอ้มิสมอง
ภาษาแอฟริกาใต้ครับ เป็นภาษา
นี่มันเรียนสูงว่ะ
เอาเลยกินเลย
เอาเลยลอง
เอาลองดูครับผม
เอาที่ล่ะ
กุ้งเผาแอฟริกาใต้ครับ
เออเอาไป
ไข่ยั่วๆจ้า
นี่ มา เบิ้งดิครับเบิ้ง ดู ตัว มาโอ้ย
อุ้ยลมเย็นดีเนาะอยู่นี่เนาะ
โอ้ ดู เอาเลยเนาะ
เอาเลย
คำแรกเนาะขอคำแรกก่อน
โอ้ดูน้ำจิ้มถ้วยใหญ่
ดูน้ำจิ้มจวดๆจ้า
โอ้ยน้ำจิ้มดู คำแรกเนาะ คำแรก ขอก่อน ขอ คำแรก ดูพี่น้อง
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เด้อ
อันนี้จานพดจานพดอันนี้จานพด
เอาคำที่สองครับพี่น้องครับ เราต้องพริกล้วนๆครับ
เออ ผักแก้มน้ำเนี่ย
1 2 3นะครับพี่น้องครับ
ตามด้วยพักอะไรนะพักเมื่อกี้เนี่ยภาษาอเมริกาใต้
อลิซาเบล
อลิซาเบล ผู้ชอบเถิงแหละ
ผักอะไรบ้าง
นี่ครับพี่น้อง
ชิมดิ ลองแรปโชว์สักท่อนมีท่อนไหนแบบจริง
เราจะทำในดีแล้วมีดนตรีแล้วไฟแสงสีเป็นพยานเราดื่มน้ำดำในวันเบาๆถึงเดินไปในกระเป๋านั่งตรงนี้แล้วไม่มีใครสน
จิบน้ำชาเบาๆ ไหน
คือไหมตัวนี้พอ
ไหนน้ำจิ้ม
อันนี้
หัวนะพี่ดุยนะ
เอาไปเลยเอาไปเลยไปเลย
หัวมันมีประโยชน์
หัวมันมีประโยชน์นะ
ไปดูที่
มาเด้อครับแซ่บๆนำกันเด้อกุ้ง วันพุธ ชิว
ไอ้งงคุณอยู่ไหนวะ
ข้างล่าง
ถ้าซื้อกุ้งแม่น้ำมันอันตรายนะครับ เพราะว่ามันทิ่มตาได้
นิดนึงก็เอา
ไม่น่าเลยกู ไม่น่าเจอเลย
นิดนึงก็เอา
ดูหัวดิครับ
ไหนไหนดูนี่นี่นี่
อ๋อ
อุ้ยเนื้อมันแน่นจริงๆนะ
อ๋อพี่ดุยเอาโอ้โห
เนื้อเนี่ยพริกกับเผ็ด
ผักอะไรผักอะไรผักอะไร
แซลมอน
ผักอะไรเนี่ย
ไม่ได้สบาย ตามด้วย อันนี้ผักขึ้นชื่อจากประเทศจีนนะครับ
แจ๋ว
ไม่ได้สบาย
แจ๋ว
ไปไหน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 แก้วปะ
นี่ครับ จิ้มเข้าไปเล็กน้อยครับ แล้วรวบด้วยทั้งปากครับ
เนี่ยกินไปแต่แสบของแท้
ระวังนะระวังซื้อกุ้งแม่น้ำระวังนะมันจะจิ้มตา
อันนี้ก็จิ้ม อันนี้ก็กินได้นะครับ
กินได้ไหมน่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็เป็นไงพวก ฝากนะฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เราจะทำในดีนั่นแหละมีดนตรีนะไฟแสงสีเป็นพยานนะดื่มน้ำดำในวันเบาๆเลยเหมือน
บ๊ายบาย เอ้าเอ้า โอเค